เหล็กเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย มีหน้าที่สำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงและฮีโมโกลบิน ที่ทำหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ภายในร่างกาย เหล็กมีหน้าที่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการอ่อนเพลียจากกล้ามเนื้อ ช่วยป้องกันและรักษาโรคภาวะโลหิตจาง ช่วยป้องกันเหงื่อออกง่าย ใจสั่น หายใจลำบาก โดยเฉพาะขณะออกกำลังกาย การทานวิตามินซีร่วมกับการทานอาหารที่มีแร่ธาตุเหล็ก จะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารนี้ได้ดียิ่งขึ้น และควรหลีกเลี่ยงการทานชา กาแฟ น้ำอัดลม หลังมื้ออาหาร สวัสดีครับ คนรักสุขภาพทุกท่าน มาติดตามรับฟังสาระดีๆ ของแร่ธาตุเหล็ก เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพดีกันครับ 2 ใน 3 ของเหล็กจะอยู่ในเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน ซึ่งฮีโมโกลบินมีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปยังเนื้อเยื่อต่างๆ และเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อต่างๆ กลับมาที่ปอด และ 1 ใน 3 ที่เหลือจะอยู่ในเอนไซม์เม็ดเลือดแดงในกล้ามเนื้อ และไมโอโกลบิน และเก็บไว้ในตับ ม้าม และไขกระดูก โดยทั่วไปแล้ว แร่ธาตุเหล็กที่เกินความต้องการจะสามารถเก็บสะสมไว้ที่โปรตีนภายในร่างกายที่เรียกว่าเฟอร์ริติน ซึ่งเก็บไว้ตามเซลล์กล้ามเนื้อ ร่างกายจะเก็บสะสมแร่ธาตุเหล็กไว้ประมาณ 0.5 ถึง 1.5 กรัม และจะไม่สูญเสียหรือถูกขับออกจากร่างกาย ยกเว้นการสูญเสียเลือดหรือการเป็นประจำเดือนของผู้หญิง แต่อาจจะมีบ้างในปริมาณเพียงเล็กน้อย ประมาณวันละ 1 มิลลิกรัมที่สูญเสียจากการสลัดเซลล์ทิ้งทางลำไส้ ผิวหนัง และท่อปัสสาวะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องบริโภคสารอาหารเข้าไปทดแทนเป็นประจำ ร่างกายจำเป็นต้องใช้แร่ธาตุเหล็กในการสังเคราะห์ฮีโมโกลบินใหม่ๆ ทุกๆวัน โดยแร่ธาตุเหล็กที่มีอยู่ในร่างกายประมาณ 2-2.5 มิลลิกรัม จะเป็นตัวสังเคราะห์ หน้าที่ของแร่ธาตุเหล็ก 1. เป็นส่วนประกอบของฮีโมโกลบิน 2. เป็นส่วนประกอบของไมโอโกลบิน เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยให้การยืดหดตัวของกล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น 3. ช่วยในกระบวนการลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆ นำคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเซลล์เพื่อส่งไปที่ปอด 4. ช่วยในกระบวนการเผาผลาญเพื่อผลิตพลังงาน 5. ช่วยในกระบวนการเผาผลาญยาที่บริโภคเข้าไป 6. ควบคุมระดับความเป็นด่างที่เหมาะสมในเลือด 7. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโรค 8. ป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลายจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน อาการเมื่อขาดแร่ธาตุเหล็ก 1. ร่างกายอ่อนแอ เหนื่อยง่าย 2. ไม่อยากอาหาร 3. ลิ้นเปื่อย 4. ข้อบวม 5. เป็นไข้ไม่สบายบ่อย เนื่องจากร่างกายติดเชื้อได้ง่าย 6. หัวใจเต้นเร็วมาก และหายใจไม่สะดวก โดยเฉพาะขณะออกกำลังกาย 7. ผิวซีด 8. เป็นโรคโลหิตจาง วิธีเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุเหล็ก 1. ทานอาหารที่มีวิตามินซีร่วมกับอาหารที่มีแร่ธาตุเหล็ก 2. หลีกเลี่ยงการดื่มชา กาแฟ น้ำอัดลม หลังมื้ออาหาร สำหรับคนที่มีความเสี่ยงต่อการขาดแร่ธาตุเหล็ก คือคนที่ทานกาแฟหรือชา เพราะรสฝาดจากกรดแทนนิกในกาแฟและชาทำให้การดูดซึมได้น้อยลง ผลของการบริโภคแร่ธาตุเหล็กมากเกินความต้องการ 1. การดูดซึมแร่ธาตุสังกะสีและทองแดงลดน้อยลง 2. ทำให้ท้องผูก 3. มีผลต่อผนังลำไส้ 4. เกิดความผิดปกติของสภาพความเป็นกรดภายในร่างกาย 5. เกิดผลเสียต่อตับ ดังนั้นไม่ควรทานเกินวันละ 45 มิลลิกรัม แหล่งอาหารของแร่ธาตุเหล็ก 1. แหล่งอาหารที่มีแร่ธาตุเหล็กปริมาณสูงมากกว่า 6 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ ตับ ไต หัวใจ ลิ้น หอยกาบ หอยนางรม หอยแมลงภู่ ถั่วเหลือง มะเขือพวง เลือดไก่ 2. แหล่งอาหารที่มีแร่ธาตุเหล็กปริมาณปานกลาง 4-6 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ แอลมอนด์ มะม่วงหิมพานต์ ลูกพรุน 3. แหล่งอาหารที่มีแร่ธาตุเหล็กปริมาณต่ำ 2-4 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ แฮม เบคอน ช็อกโกแลต ผักคะน้า ใบบัวบก ลูกเกด 4. แหล่งอาหารที่มีแร่ธาตุเหล็กปริมาณต่ำมาก น้อยกว่า 2 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ แอปเปิ้ล กล้วย ส้ม สตรอเบอรี่ แตงโม แครอท ข้าวโพด แตงกวา ผักกาดหอม มะเขือเทศ ปริมาณความต้องการของแร่ธาตุเหล็กสำหรับผู้ชายประมาณวันละ 8-10 มิลลิกรัม สำหรับผู้หญิงประมาณวันละ 18-24 มิลลิกรัม สำหรับหญิงตั้งครรภ์หรือระยะให้นมบุตรควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ Health good feel good.